สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กร มาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี้ครับ เท็ดดี้ รูสเวลต์ ประธานาธิบดีคนที่ 26 ของสหรัฐอเมริกานะครับ เคยกล่าวไว้ว่า people don't care how much you know until they know how much you care. ผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะเก่งหรือคุณจะรู้อะไรมาบ้าง สิ่งที่เขาสนใจจริงๆ คือคุณแคร์คุณใส่ใจเขามากน้อยแค่ไหนต่างหากคำว่า trust คำว่าความไว้วางใจในองค์กรเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนี้หัวหน้าเราผู้นำของเราเนี่ยเขาเก่งแค่ไหน แต่เพียงอย่างเดียว แต่ความไว้วางใจนั้นเนี่ยมันจะมาบนพื้นฐานของความเอาใจใส่ การพยายามทำความเข้าใจของผู้นำที่มีต่อคนของตัวเองครับพอพูดแบบนี้คำใหญ่ๆคำหนึ่งที่ผุดขึ้นมาก็คือคำว่า empathy นั่นเอง ในบริบทขององค์กรเนี่ยนะครับ empathy จะหมายถึงความสามารถที่เราจะเข้าใจกันและกัน ไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาสาระหรือเหตุผลเบื้องหลังอย่างเดียว แต่อาจจะหมายรวมไปถึงการรับรู้ไปถึงความรู้สึกของผู้คนด้วยนะฮะครับก็คือทั้งเนื้อหาแล้วก็ความรู้สึกนั่นเองสองส่วนนี้สำคัญทั้งคู่นะครับ เพราะถ้าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยสามารถแสดงออกถึงความพยายามรับรู้ถึงสองสิ่งนี้ของทีมของคนของตัวเองแล้วเนี่ย คนก็จะรู้สึก engage มากขึ้น จะรู้สึกถึงว่าเขาไม่ได้ถูกมองเป็นแค่กลไกหนึ่งขององค์กร หรือเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาถูกมองว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีชีวิตจิตใจ มีอารมณ์มีความรู้สึกครับฉะนั้นในไม่ว่าจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทั้งผู้นำในระดับของประเทศ หรือระดับขององค์กรที่เก่งๆทุกคนเนี่ยมักจะมีทั้งสองด้านนี้เสมอ ก็คือเก่งทั้งงานด้วย แล้วก็เก่งถึงความเข้าใจในมิติของคนด้วย ซึ่ง Empathy ก็จะเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของผู้นำในทุกยุคทุกสมัยครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันสำคัญมากๆครับ เพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเล่าถึงบทบาทของผู้นำคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือคุณสัตยา นาเดลล่านะครับ CEO ของ Microsoft ในปี 2014 เนี่ยสัตยา นาเดลล่าขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญนี้ ในท่ามกลางความถดถอย ในหลาย ๆ ด้านขององค์กรเลย ไม่ใช่เรื่องของยอดขายหรือ Market Share แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ความได้เปรียบในเชิงนวัตกรรมต่างๆ Product เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งแรงจูงใจในการทำงานของผู้คน engagement องค์กรทุกมิติเลยครับ อยู่ในสภาวะที่ถดถอยมาก ๆ วัฒนธรรมองค์กรของ Microsoft ในยุคสมัยนั้นเนี่ยถูกมองว่าเป็น toxic culture เลยครับ แต่กลยุทธ์ที่สัตยา นาเดล่าใช้ในการที่มา reinvent Microsoft ในยุคสมัยนั้นก็คือเรื่องของการปฏิวัติวัฒนธรรมองค์กร โดยใช้ Empathy เนี่ยเป็นธงหลักเลยครับในการนำหน้าการปฏิวัติครั้งนี้ ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ Microsoft เนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยบีบบังคับให้พนักงานแข่งขันกันทำงานแบบไซโลใครไซโลมัน มองเพื่อนร่วมงานเป็นคู่แข่งมากกว่าคนในทีมเดียวกันที่ต้องช่วยกัน ถ้ายกตัวอย่างให้ชัดเจนเรื่องหนึ่งก็คือ เขาใช้ระบบ stack ranking นะครับในการที่จะให้รางวัลหรือลงโทษพนักงาน พูดง่ายก็คือว่า สมมุติว่าคนในทีมอยู่10 คนเนี่ยจะถูกกำหนดไว้ชัดเจนว่าคนที่จะได้ A เนี่ยจะมีไม่เกิน 1-2 คนเท่านั้นเอง อีก 6 คนเนี่ยอาจจะได้ B หรือ C บวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในทีมทั้ง 10 คนเนี่ยจะต้องมี 1-2 คนเช่นเดียวกัน ที่จะได้ C หรือ D dog เลยนั้นจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันถูกวางไว้แบบนี้แหละ พอกรอบการทำงานไปแบบนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กัน เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในระดับท้าย หรือในขณะเดียวกันก็พยายามถีบตัวเองให้ไปอยู่ในระดับแถวหน้าด้วย เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมแบบนี้ empathy หรือ trust ก็ตามเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ และนี่คือสิ่งที่ CEO ท่านนี้เนี่ยเข้ามาแก้ไขเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะเป็นเรื่องของโครงสร้าง อย่างที่บอกครับว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะนำมาด้วยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กรด้วย จะไม่ใช่แค่ปรับเปลี่ยนในเชิงของ core values หรือ vision mission ขององค์กรแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งก็ถือว่าได้ใจพนักงานในยุคนั้นนะครับ แล้วด้วยบุคลิกของการที่เขาเป็นคนที่ฟังคน เป็นคนที่สุขุมอยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ empathy ตรงนี้นะครับ ไปในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่แค่ในองค์กรอย่างเดียว ในปี 2016 เนี่ย Microsoft take over LinkedIn นะฮะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ Business เนี่ยแพลตฟอร์มใหญ่เลยเนี่ยนะเข้ามา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพนักงาน LinkedIn ซึ่งก็มีวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็มี way of work ของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยก็กลัวครับว่า Microsoft จะเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรเขาหรือเปล่า แต่สิ่งที่สัตยา นาเดล่าทำกับองค์กรนี้ก็คือว่าเขารับฟังครับ แล้วเขาส่งเสริมให้ LinkedIn ยังเป็นตัวของตัวเอง รักษา way of work รักษารูปแบบการทำงาน และที่สำคัญวัฒนธรรมองค์กรของตัวเองไว้เหมือนเดิม และนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ LinkedIn ก็ยังเป็นองค์กรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องภายใต้ปีกของ Microsoft ซึ่งภายใต้การนำของสัตยา เนเดล่าแล้วเนี่ยนะฮะ Microsoft กลับมาครับเป็น Tech Company ชั้นนำของโลก เคียงคู่กับยักษ์ใหญ่เจ้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Apple Google Facebook หรือ Amazon ก็ตาม ขวัญกำลังใจของพนักงานก็ดีขึ้น ตัวเลขในเชิงธุรกิจต่างๆ ทุกอย่างขึ้นมาเติบโตอย่างมีนัยสำคัญหมด เห็นไหมฮะ เรื่องคนสำคัญมากๆเลย และนี่คือแบบอย่างของผู้นำที่นำด้วยวัฒนธรรมองค์กรที่เราน่าจะเรียนรู้ไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับผู้นำหลายๆคนที่คิดว่าวัฒนธรรมองค์กรของตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่เอื้อให้ empathy เกิดขึ้นก็ไม่ต้องรอนะครับ เราสามารถที่จะ take action ในบทบาทของเราได้เลย ซึ่งผมขออนุญาตแนะนำ 3-4 วิธีการแล้วกันนะครับ ที่เราจะส่งเสริมเรื่อง empathy ในทีมของเรา อันแรกเลยก็คือเรื่องของ active listening ครับ ท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เข้าใจความรู้สึกคนอื่นขนาดนั้นก็ได้ เพราะต้องยอมรับว่าสำหรับคนบางคนเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก หรือทำแล้วก็ไม่เสมอต้นเสมอปลาย บางทีอาจจะเป็นปัญหามากกว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ แต่เราเปลี่ยนโหมดเป็นผู้ฟังที่ดี พยายามทำความเข้าใจ ไม่พูดแทรก เก็บข้อมูลให้ครบ โดยเฉพาะเนื้อหาสาระต่างๆ แล้วถ้าจะเป็นไปได้ก็เปิดพื้นที่ในการรับรู้ความรู้สึกเขาด้วย กล่าวโดยสรุปก็คือว่าฟังเยอะๆครับผู้นำ อย่ารีบตัดสิน อย่าด่วนใช้อีโก้ของตัวเองมากเกินไปในการทำงาน อันที่2ก็คือเรื่องของ Open Communication เราก็ต้องกล้าที่จะโปร่งใส กล้าที่จะสื่อสารแบบตรงไปตรงมา ไม่ใช่กักไปกักมา ไอ้นู่นกับความลับ ไอ้นี่ก็บอกไม่ได้ พอทีมโปร่งใส พอทีม Open กันเนี่ย การทำงานมันง่ายขึ้น มันเร็วขึ้น และเขาก็พร้อมที่จะเปิดเผยกับท่านเช่นเดียวกันครับ ประการที่3เลยในการส่งเสริมเรื่อง Empathy ในองค์กรในทีมของท่านก็คือ การที่เรารับรู้จุดแข็งของคนของเรา คนแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีวิธีการมีที่มีทางของเขา เขาไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการของเราหรือจุดแข็งในแบบของเราเพื่อไปทำงานของเขาก็ได้นะครับ แต่เราสามารถหยิบจับหรือสังเกตจุดแข็งของคนของเรา และส่งเสริมให้จุดแข็งตรงนั้นเนี่ยมันถูกเอามาใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพดีกว่า อนุญาตให้เขาทำงานในแบบที่เขาคิดว่าเขาทำได้ดี เพื่อผลลัพธ์เดียวกันหรือดีกว่า และที่สำคัญเลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือว่าการ support ครับ เป็นผู้นำต้อง support คอยสนับสนุน คอยเคียงข้าง ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ก็สนับสนุนทรัพยากรต่างๆ สนับสนุนการให้คำปรึกษา ฝึกฝนเขา หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทำไปเลยครับ ผมการันตีเลยว่ายังไงก็มีแต่ได้ไม่มีเสียแน่นอน เรามาส่งเสริม Empathy ในองค์กรด้วยกันนะครับ ไม่ยากเกินไปแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ